วันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ทางเกมก็ได้อัปเดตอย่าง รถใหม่เข้ามาเนาะแล้วก็ ด่านใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา ก็ในส่วนของรถเนี่ย มีรถที่เข้ามาใหม่อยู่ทั้งหมด สาม คัน ก็จะมี Ferrari sf เก้าสิบ แล้วก็คันที่สองจะเป็น ทีมสมรรถนะ อย่าง c7 รถอีกตัวนึงหลายๆคนน่าจะชอบก็จะเป็น ae 86 ก็มีสนามแข่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีโตเกียวเนาะแล้วก็ชิคาโกเนี่ยก็จะเพิ่มสนามแข่งสภาพอากาศใหม่ก็จะเป็นคืนที่ฝนตก นี่ครับก็ คือรถที่เข้ามาใหม่สามคันเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องมาในรูปแบบกาชาเช่นเคยโอเค ปึ๊บ เนี่ยครับรถที่เพิ่มเข้ามาใหม่สามคันก็จะมีเนี่ย sf เก้าสิบ คันนี้ครับแล้วก็ c7 แล้วก็ ae 86 ซึ่งผมเนี่ยก็ได้สุ่มมาแล้วได้ลองสุ่มมาก็เออแล้วโชคดีมากๆที่นี่ ผมได้เจ้าตัว ae 86 มาแล้วนี่ ใครที่อยากให้ผมรีวิวเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้นะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับส่วนในของกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมก็เพิ่มเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับก็ มี ศึกชิงโลโก้นะแล้วก็ ท้าทายสนามแข่งครับแล้วก็ ป้ายทะเบียนรถ นะครับ ก็จะมี สามสี่ กิจกรรมที่เพิ่มเข้ามานะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นนักแข่ง เร่งเครื่องยนต์นะก็ในกิจกรรมของศึกชิงโลโก้เนี่ยเขาจะเป็นการรวบรวมโลโก้ที่เราชนะแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะ หมายถึงว่าที่คุณกดแบบไอเนี่ยไอแบบแข่งขันแบบเนี้ยเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บแล้วคุณก็เลือกว่าจะจะทั้งแบบทีมหรือแบบ แบบเดียวคุณก็สามารถ อ่าเล่นชิงได้หมดเลยคือเวลาคุณเริ่มเกมเข้าไปใช่ไหมแล้วเข้าไปเล่นเนี่ยมันจะมีอยู่บนขวาตรงนี้ จะทำให้คุณได้เห็นว่าคนนี้คือคุณคนที่มามาเล่นในศึกชิงโลโก้กับคุณถ้าคุณชนะคุณก็จะได้โลโก้เข้ามานะครับ แล้วโลโก้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนี่ครับก็ เราสามารถรวบรวมโลโก้เพื่อเอาเป็นของได้นะเนี่ยครับมันก็จะได้เพชรครับแล้วก็ได้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เอาไว้อัพของได้เหมือนกันเนี่ยครับแล้วก็มันก็จะมีการรวบรวมอีกหลายอย่างครับจะเป็นรวมโลโก้รถจากอังกฤษครับก็มีจากญี่ปุ่น เนี่ยเยอรมนี หรือจะเป็นแบบที่แตกต่างกันเนี่ย quest มันก็จะมีให้เราเก็บเพชรได้ฟรีๆครับในส่วนของหน้าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแยกเป็นโลโก้ให้เลยครับว่าอันนี้ของเยอรมนี เนี่ยครับถึงนี่ ญี่ปุ่นเนี่ยถึงนี่นะ ประมาณนี้เนี่ยครับแล้วก็อันนี้ของเกาหลีใต้ครับแล้วก็จะมีอังกฤษ อิตาลีสหรัฐอเมริกานี่ครับมาดูได้ครับว่าเราชนะแล้วเรามีเอ่อโลโก้ของใครกันบ้างคือเราเลือกไม่ได้นะว่าแบบเราแบบว่าอ่ะสมมติว่าคุณได้มาทั้งหมด อย่างอันอันนี้อ่ะสมมติว่าคุณมีอังกฤษใช่ไหมแล้วคุณชนะได้นี่มาได้นี่มา อันนี้ได้มานี้ได้มาแต่ขาดอันเนี้ย คือแบบคุณอยากได้โลโก้เนี้ย คุณไม่สามารถเลือกได้นะแบบว่าคุณจะเจอกับคันนี้ คือมันจะเป็นการสุ่มครับแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยหนึ่งวันสามารถชิงโลโก้ได้ห้าครั้ง นี่ อ่ะเห็นไหมนี่นี่ตรงนี้นี่อันนี้นะผมเล่นมาวันนี้ผมเล่นมาสามรอบก็ชนะมาทั้งหมดสามรอบนี่เห็นไหมก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับก็มันแจกของค่อนข้างเยอะนะมีในแจกเพชรเน็ตที่แบบบางคนต้องการนะครับ ก็ มาเล่นกันได้นะครับมาเล่นรวบรวมโลโก้กันได้โอเคการรีวิวก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะเอาไว้ อัปเดตครั้งหน้าใครอยากให้ผม รีวิวอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้ครับ บอกว่า อยากให้ผมรีวิวเจ้าตัวนี้ ae แปดหก ก็ได้เหมือนกันครับ จะเป็นการแข่งอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับผมก็จะพยายาม ทำให้เร็วที่สุดเนาะ โอเคเอาไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมเนาะ บ๊ายบาย